เจ๊ใช้น้ำหอมอะไรเนี่ยทำไมตัวโคตรหอมเลยเนี่ยโหหอมแบบออร่าผุพองมาเลยอ่ะ
อืม
เจ๊ใช้น้ำหอมอะไรกลิ่นอะไรครับ
ไม่ได้ฉีดมาเลยนะ ทาแต่ครีมออกจากบ้านไม่ได้ทาอะไรออกมาเลย
อ๋อ แล้วน้ำหอมอะไรครับ
ไม่ได้ใช้วันเนี้ย
อ๋อ
นี่กลิ่นไอ้นี่ดิเนี่ย นี่มันเป็นน้ำหอมไอ้นี่กู
เออ
อ๋อครับ
วางไว้เป็นน้ำหอมดับกลิ่นเลือดมันแบบว่าเอาไว้ใช้ในรถอะไรพวกนี้ไง
อ๋อ ครับผม
อ๋อไหนจัดคำคมน้ำหอมหน่อยดิอ่าไหนลองเลย
น้ำหอมนี้มีดีไม่ใช่แค่กลิ่นดมทุกกลิ่นสูดทุกรสตั้งเป้าหมายดมแล้วชื่นใจหัวใจแทบชีวายรักแทบตายสุดท้ายมอบให้แต่เจ๊ครับ นี่หวานเจี๊ยบ
ไอ้
สรุป
แต่
เหี้ย
มันหอม
ก็ไม่พูดเยอะหอมๆเลยวันนี้เจ๊เขาดับกลิ่นจริงช่างหอมมากหอม
เออ
เออก็ไปหาซื้อเอาใน
จริงๆครับ
TikTok ไม่ถึงร้อยอ่ะไม่กี่บาทเอง
ครับผมครับ
เอาไว้ในรถปกติไว้ในรถไงอันนี้พี่ก็เอามาไว้นี้
ครับผม
เออแต่หอมจริงหอมแบบ
เออ
จะหวานก็ไม่หวานอ่ะ
แต่เจ๊ตัวหอมมากเลยตอนนี้
ไอ้สัส เอาถ้าใครอยากได้ก็ที่ตะกร้าแล้วอันนี้
ครับผมที่นี่นะครับ
ขาย